สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน chanell เส้นทางรวยเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับ ถามว่ายากไหมมันก็ยาก ถามว่าง่ายไหมก็ง่ายนะถ้าคนรู้จักทำมาหากิน แต่การทำมาหากินเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยหนึ่งคือความซื่อสัตย์ ความซื่อ แล้วก็ความรักในสิ่งที่ทำบางคนรักในงานที่ทำถึงจะเหนื่อยขนาดไหนก็ต้องทำเพราะมันคืออาชีพ ส่วนบางคนมีอาชีพแต่ต้องการที่จะหาเงินโดยชาญฉลาด มันก็จะต้องแลกมากับอะไรที่มันเป็น เป็นสิ่งที่รวดเร็วทันใจ เช่นเรื่องเงินลงทุนเอาไปลงทุนนู่นนี่นั่นนี่แหละคือรวยทางลัด นะครับ จริงๆแอดดิวมองว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่า นะเพราะคนเราทุกคนเกิดมาเนี่ย มาสร้างความสุขให้กันและกัน มาเห็นหน้าเห็นตามาถามสารทุกข์สุขดิบ มากอดกัน มานอนด้วยกันมาเจอกัน แม้กระทั่งความเป็นแม่เป็นลูกนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืน ทุกสิ่งทุกอย่างคือมีเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็ดับสูญ นะครับเราต่างหากที่ต้องอยู่คนเดียวให้ได้เราต้องใช้ชีวิตของเราให้ได้ ในเมื่อเราทำธุรกิจนะครับอ่ามันก็จะเต็มไปด้วยองค์กรที่มีผู้คนคอย support คอยช่วยเหลือในอาองค์กรที่มี people too much นะครับคือคนเยอะอ่านะครับ เราจะทำยังไงดีให้ทุกอย่างดีขึ้นในเรื่องของธุรกิจก็ต้องสู้ต่อไปและมีใจที่บริสุทธิ์มีใจเป็นธรรมโดยที่ไม่คดโกงใครอันนี้คือดีมากแต่ถ้าเกิดว่ามันเจอปัญหาหรือมีคนคอยสกัดดาวรุ่ง ที่เขาเรียกว่าอวตารหรือคนที่ไม่มีตัวตนบนโลกโซเชียลเอาหน้าตัวอะไรก็ไม่รู้มาใส่เป็นสัตว์ประหลาดบ้างเป็นหน้าใครที่แต่งโดย เอ ไอ อะไรอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยบอกเลยว่าน่ากลัว เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาอยู่เทือกเขาเหล่ากอที่ไหนเป็นใครแล้วเบื้องลึกเบื้องหลังเขามีปมหรือเปล่าเขารู้สึกไม่ชอบใครเขาจะเม้นใครในพื้นที่แบบนี้ได้เหรอ ได้เหรอครับ ไม่ได้นะถ้าเขาฟ้องจริงๆอ่ะนะครับ มันไม่ได้เลย คือต้องอดทนอย่างเดียวอ่ะที่จะ เจออะไรแบบเนี้ยเจอของแรงเขาเรียกเจอของแรงนะครับจริงๆตำรวจไฟเบอร์เนี่ยอ่ะไม่ใช่ไฟเบอร์ <laughs> ไฟเบอร์นี่มันคือ <laughs> ยาลดความอ้วนหรือเปล่าตำรวจไซเบอร์นะครับเขาเก่งเรื่องคอมพิวเตอร์หาตัวคนที่สร้างข่าวปลอมได้แน่นอน ไม่ต้องกลัวครับบอสตั้มนะยังไงพวกเราก็รักเธอนะครับแล้วก็อยากจะให้เธอมีความสุข เพราะว่าเธอเนี่ยดูมีออร่ามาก นะหมายถึงคุณคุณตั้มเนี่ยพิรุณกรเนี่ยเขามีดราม่ามี charisma มีความหล่อมีความเท่ของเขามีสไตล์มี look ของเขานะครับอ่าถึงเวลาทำคอนเทนต์ถึงเวลาทำอะไรเขาทำทุกอย่างครับเพื่อให้ทุกอย่างออกมาดีและ perfect อย่าไปว่าเขาอย่าไปทำลายเขานะฮะดูไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆแอดดิวเชื่อว่าทุกอย่าง เหตุและผล มันมีหมด อะไรที่ทำไว้ในสิ่งที่ไม่ดีก็ต้องจงรับกรรมนะครับอะไรที่ ทำแล้วเป็นสุขไม่ทุกข์ คุณก็ได้บุญไปเต็มๆมีแค่นี้ชีวิต แล้วถ้าคุณจะเลือกอ่ะมีแค่นี้ มันมีอะไรไม่มากหรอกชีวิตเนี่ย เราแค่เปลี่ยนตัวเองนะลุกขึ้นมา ทำอะไรบ้างวางแผนก่อนแรกๆอาจจะเหนื่อย นะเหมือนการจัดบ้านอ่ะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวจะมีไอเดียหัวก็เริ่มไบขึ้นละเริ่มดีขึ้นละนะครับ เนี่ยทุกวันเนี่ยมันต้อง ต้องมีสติในการใช้ชีวิตนะครับอย่าไปหวังหรืออย่าไปโลภนะ ใช้ชีวิตธรรมดาธรรมดาสบายสบายไปเรื่อยๆไม่ต้องไปสนใจใครชีวิตของเราไม่ได้แข่งกับใครเดี๋ยวสักวันเราก็มีเราก็รวยเราก็ พ้นขีดความจนของเราไป นะครับตั้มเนี่ยเขาก็ไม่ใช่คนร่ำรวยอะไรมากมายแต่ก็พอที่จะมี พอที่จะมีในการสร้างวงและสร้างตนเองได้ เขาจะ support ตัวเองยังไงก็ได้เพราะเขาก็มีเงิน เขาไม่ได้ถึงขั้นแบบไม่มีเงินไม่มีอะไรจะกินไม่ใช่ นะครับไม่ใช่ ปอตั้มเขามีเงิน นะ แต่เขาก็โมโหใครๆก็โมโห บอกว่าองค์กรเราอะนะ ไม่มีใครชอบหรอก ฟอกเงินกันไม่จบไม่สิ้น แต่ละคนนะครับ แต่ตอนเนี้ย บอสตั้มเขาเดือด เดือดเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเป็นหมอลำฟอกเงินไงไม่จบไม่สิ้นคิดว่าตัวเองใหญ่ที่สุดจะพูดอะไรก็ได้หรอ คิดว่าตัวเองยิ่งใหญ่มากมายซึ่งโอ้โหแบบยิ่งใหญ่สุดๆในโซเชียลแล้วอ่ะจะพูดอะไรจะทำอะไรก็ได้ต้องมีสันดานแบบไหนกันมันบ่งบอกถึงอะไรหลายๆอย่างอยากรู้เหมือนกันว่าจะยิ่งใหญ่แค่ไหนถ้าเก่งจริงทำคลิป มาอีกโพสต์มาอีกว่าเกรียงไกรอีสานศิลป์คือหมอลำสีเทาหรือหมอลำฟอกเงินนะครับ คนที่มีความคิดแบบนี้นะครับทำลายคนอื่นเนี่ยแอดดิวว่าเขาค่อนข้างที่จะโรคจิตแล้วก็ต้องการยารักษา หรือ off off ยาเองปะใช่ไหม off ยาเอง ถ้า off ยาเองเนี่ยอันตรายนะไปขอยาเพิ่มไปเร็ว นะ จิตเวชครับ จิตเวชบางคนเข้าใจตัวเองนะแล้วก็รู้เพราะเขากำลังรักษาตามแผนที่หมอให้แต่บางคนเนี่ยหมอพูดอะไรไม่ฟังดื้อไม่กิน off ยาเองจนกลายเป็นประสาทประสาทแดกเข้าใจไหมครับพอประสาทแดกมากๆเนี่ยเห็นใครก็แบบเพ้อไปหมดนะเห็นใครไม่ถูกชะตาก็โพสต์ในสิ่งที่ไม่ดีโพสต์อะไรที่มันทำให้รู้สึกใจพังอะนะครับคนเหล่านี้ต้องถูกเอาไปรักษานะครับรักษาที่โรงพยาบาลนะครับ รักษาเสร็จไปไหนต่อถ้ายังไม่หายไปวัด ไปวัดคืออยู่ในโรงนะแล้วก็เผาไปเลยนะ โลกโลกนะครับอ่ะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันเป็นกำลังใจให้กับบอสตั้มนะจ๊ะวันนี้นะครับสวัสดีครับ